กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชมคอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่สิบหกกันยาหกสี่นะครับเหนือเมฆนีออนนะครับ เหนือเมฆนีออนนะครับล่างตรงๆนะครับ หลักร้อยนะครับให้หลักแปด แปดสี่แปดหกแปดหนึ่ง หลักสิบนะครับให้หลักเก้านะครับเก้าสี่เก้าหกเก้าหนึ่ง หลักหน่วยนะครับให้หลักสามนะครับ สามสี่ สามหก สามหนึ่งนะครับ เลขรองนะครับ สี่สาม สี่แปด สี่เจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด แปดสาม แปดแปด แปดเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเหนือเมฆนีออนนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมสิบหกกันยาหกสี่นี้นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ ไปตามกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกกันยาหกสี่นะครับ ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับ ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับล่างเน้นๆนะครับ ให้มานะครับเจ็ดสอง สามห้า สองห้า เจ็ดสอง สามห้า สองห้า เจ็ดสอง สามห้า สองห้านะครับลือลั่นสนั่นเมืองนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม เป็นแค่เพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ งวดวันที่สิบหกกันยาหกสี่นะครับสามตัวตรงๆนะครับ สามตัวตรงๆนะครับให้มานะครับ เก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งแปด แปดสามสอง เก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งแปด แปดสามสอง เก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งแปด แปดสามสองนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับสามตัวตรงๆนะครับก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายและท้ายสุดนะครับ โชคดีมีโชคนะครับร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยทุกทุกท่าน เฮงเฮงรวยรวยหมานหมานนะครับงวดนี้นะครับวันที่สิบหกกันยายนหกสี่นี้นะครับกราบสวัสดีครับรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง